ทำอะไรกันคะ ต้มไข่เหรอลูก
ใส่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  ต้มไข่ปิดฝาไหมต้องปิดฝาไหม ต้องปิดฝาปิดฝาด้วยค่ะเดี๋ยวไข่มันสุก มันเกินใช่ไหมเอาปิดฝานี่การปิดฝาการปิดฝา แล้วเปิดแก๊สหรือยังอ่ะ
เออเปิดแก๊สหรือยังน่ะ
แก๊ส โอ้ยอย่าจับมันร้อน
ร้อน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 
ร้อนร้อน ครับไปเนี่ย
โหหล่อเลยเฟีย แรงไปหน่อยลูกโน่ มา
ครับจุดครับ โยน แรงไป
โอ้เยี่ยมลูก เออไปต่อแถวหลังไปต่อหลังลูก
นี่เลย ต่อไปเลยอะไรนี่ค่ะนี่
โยนให้เข้าลูก ไปเก็บมาค่ะไปเก็บมา อุ่นลองสิลูกอุ่นลองสิ
ไป
ลองสิลูกลูกพีชลองสิคะ โอ้เก่งมาก